ยี่สิบหก สิงหามุทิตาสักการะ เกจิดัง ห้าสิบ ปีหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอ พระดีมีวิชาผู้คงแก่เรียนแปดริ้ว ประวัติทึ่งห้าขวบสวดชินบัญชรได้ เปิดบันทึกตำนานพระเกจิเพชรน้ำงามแห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกงอีกรูปหนึ่งในยุคนี้ หลวงพ่อช้างเตชะปัญโย เจ้าอาวาสวัดจุกกระเชอ เจ้าคณะตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา พระเกจิอาจารย์ในรุ่นปัจจุบันนี้ที่มีความน่าศรัทธาเลื่อมใสมาก ด้วยมีศิลาจาวัดที่งดงาม มีเมตตาต่อทุกคนที่ไปกราบไหว้ ที่สำคัญท่านไม่สะสม ใครไปทำบุญกับท่านแล้ว ท่านก็จะนำไปสร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาจนหมดสิ้น ท่านมีนามเดิมว่ารณชัย ปันทะ โชติ ชื่อเล่นช้าง เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่สอง ตำบลคลองจุกกระเชอ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา โยมบิดาชื่อสมศักดิ์ปันทโชติ หวดใช้แซ่อึ้ง โยมมารดาชื่อทองสุขพันธรักษ์ ชีวิตในวัยเด็กได้ช่วยกิจการทางบ้าน และมีจิตใจใฝ่ ในพระพุทธศาสนา ชอบติดตามย่าหนูไปทำบุญที่วัดเสมอ จิตใจชอบความสงบ สวดชินบัญชรได้ตั้งแต่อายุห้าขวบ ยายหนูเป็นหลานของกงเฮง ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน เหตุที่มีจิตใจชอบความสงบและสนใจปฏิบัติธรรมตั้งแต่เด็กๆ คงเป็นเพราะว่าบิดามารดามีแต่ลูกผู้หญิง อยากได้ลูกผู้ชายสักคน จึงไปจุดธูปขอลูกชายจากหลวงพ่อโสธร กลับมาฝันว่ามีพระพุทธทองคำลอยมา เข้ามาอยู่ในท้อง จึงบอกสามีว่าคงได้ลูกชายแน่ ตอนแพ้ท้องอยากกินแต่ดิน อารมณ์ดี ชอบกินแต่ผลไม้ กินของหวาน ท้องสิบเดือนกว่า คลอดหมอตำแย หลังจากแม่ไป สอยหมากกลับมา จึงเจ็บท้อง ตอนกลางคืนพ่อเห็นลูกไฟพุ่งขึ้นในหมู่ไม้ใกล้หัวร่องปลายสวน รุ่งเช้าคลอดเวลา แปดนาฬิกาจึงคลอดลูกชายออกมาหนัก สองโลแปดขีด วันเสาร์เดือนสิงหาคม ตัวโตกว่าเด็กทั่วไป จึงได้ชื่อว่าช้าง สมัยเด็กๆเล่นตะเกียง คาน ไฟลวกทั้งตัว แต่ก็รอดมาได้ มีจิตใจเมตตามาตั้งแต่เด็กๆ เห็นคนขอทาน ไม่ได้ เกิดความสงสารจนร้องไห้ กลับจากโรงเรียนเอาเงินที่เหลือ นะเป็นเศษเหรียญเดินแจกคนจนหมด ไม่เคยนึกอยากได้อะไรไม่ดื้อ สมัยเด็กเห็นพระพุทธรูปก็ชอบเอาดินมาปั้น พระพุทธรูปองค์แรกเมื่ออายุหกขวบ ชอบนั่งสมาธิเป็นประจำ อายุเจ็ดขวบ ชอบเล่นเป็นพระ เรียกเพื่อนๆมารับศีลเห็นพระมาบิณฑบาตหน้าบ้านแม่เอาแอปเปิลมาใส่บาตรสองลูกขอกินหนึ่งลูกแม่ไม่ให้แต่เอาใส่บาตรหมดจึงสงสัยตามไปดูพระมาจากไหนตามไปดูพระที่วัดนั้นชอบวัดปฏิบัติของพระที่วัดจึงเริ่มสนใจการเป็นพระตั้งแต่นั้นมาชอบบวชเณรในช่วงปิดเทอมอยู่เสมอ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดบวชเณรที่วัดแสนตุ้งจังหวัดตราดขณะเรียนมัธยมสองในช่วง ปิดเทอมได้ปฏิบัติธรรมจนเริ่มเห็นอนิจจังของชีวิต มองเห็นอสุภะมาตั้งแต่เด็ก จนได้นิมิตต่างๆโดยพิจารณาอารมณ์จนร่างกายเบาสบายได้ปฐมฌานหรือหลุดจากอารมณ์ได้ หลังเรียนจบเทคนิคที่วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราแล้วไปทำงานที่กบินโรงงานแหลมฉบังรับเบอร์ ทำได้สองปีเกิดเบื่อหน่าย จึงลาออกเพราะเห็นอนิจจังของชีวิต แล้วออกบวชเมื่อวันที่สิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าณ วัดจุกเชอโดยมีพระเมธีวรคณาจารย์ หลวงพ่อประยนต์เป็นพระอุปชาพระมหาสุทัน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระมหามาโนช เป็นพระอนุสาสนาจารย์ได้รับฉายาเตชะปัญโย หลังจากบวชแล้วได้ตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมตรี โท และเอกเป็นลำดับทุกปี หลวงพ่อช้างหรือพระอาจารย์ช้างของชาวบ้านจุกกระเชอและชาวแปดริ้วรูปนี้ท่านปิดตัวมานานทำอะไรก็ไม่ค่อยอยากบอกให้ใครรู้เพราะท่านนั้นไม่ชอบความวุ่นวายเดือดร้อน เป็นคนขี้เกรงใจคนเป็นคนมีสติประกอบด้วยเมตตา กรุณาต่อทุกคนชนชั้นไม่เลือกหน้ามีความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในสายตาของคนที่ไม่เคยสนิทคุ้นเคยกับท่านจะเห็นว่าท่านอายุยังน้อยเพราะสัมผัสท่านได้แค่ภายนอกแต่ถ้าใครได้ใกล้ชิดกับท่านก็จะรู้ว่าความรู้ความสามารถของท่าน นั้นช่างมหัศจรรย์เหลือเกินจริงๆทั้งภูมิรู้ภูมิธรรมหรือในศาสตร์ลึกลับโบราณอันวิเศษมากมาย หลวงพ่อช้างท่านเป็นหมอยาเพราะอยู่กับธรรมชาติอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำมาตั้งแต่เด็กๆเป็นทั้งพระเกจิอาจารย์ตามรอย สุดยอดพระเกจิอาจารย์ดังแต่โบราณจริงๆ ที่มักจะพูดติดปากกันว่าเกจิที่เก่งจริงๆท่านเป็นทั้งหมอยาเพราะต้องเรียนรู้เจนจบหมดทุกด้านไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ยามโหราศาสตร์การรักษาโรคพระเวทอาคมแล้วก็สมาธิ ท่านเป็นผู้มีตบะบุญวาสนาบารมีมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆเป็นผู้แก่กล้าด้วยสมาธิและวิทยาคม ซ้ำยังเป็นผู้แตกฉานอักขระเลขยันต์ พิสดารโบราณอย่างมหัศจรรย์มาตั้งแต่อายุสิบสอง ทั้งของวิเศษว่านยา วัสดุอาถรรพ์นานับประการ ยากจะหาใครที่รู้จริงอย่างท่าน ท่านจึงได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต่างๆมากมาย นอกจากนี้หลวงพ่อช้างยังเป็นผู้คงแก่เรียนแสวงหาครูบาอาจารย์เพื่อศึกษาศิลปะเวทวิทยากับพระเกจิคณาจารย์ในการก่อนเป็นอันมากเกือบจะเรียกได้ว่าทุกทิศของเมืองไทย วิชาความรู้ของหลวงพ่อช้างนั้นมาจากต้นตระกูลที่สืบสานทั้งทางด้าน เวทวิทยาคม เรื่อง หมอยาโหราศาสตร์ก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นความรู้จากตระกูลที่สืบเชื้อสายมาจากหลวงปู่ปานวัดบางเหี้ย หลวงปู่เหลือวัดสาวชะโงก หลวงปู่ยานวัดสัมปทวน ในยุคที่หลวงพ่อช้างมีโอกาสอยู่วัด เขาสมิงจังหวัดตราดกับกงย่า ได้พบปะกับพระเกจิอาจารย์ภาคตะวันออกเกือบทุกรูปทุกองค์ในสมัยนั้น ท่านเป็นคนช่างคิดช่างถามช่างค้นหา เหมือนท่านมีความรู้สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วทำให้ท่านมีความรู้แตกฉานเชี่ยวชาญทั้งทางวรรณคดีประวัติศาสตร์เวทวิทยาคมและฝึกวิปัสสนากรรมฐานชอบนั่งสมาธิสวดมนต์มาตั้งแต่เด็กๆพระเกจิอาจารย์ภาคตะวันออกในยุคนั้นที่ท่านมักไปมาหาสู่และพูดให้ฟังอยู่เสมอก็คือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกหลวงพ่อกล้วย วัดหมูดุดและอีกหลายรูป ส่วนภาคกลางนั้นที่ท่านพูดถึงอยู่เป็นประจำก็คือหลวงปู่ดูวัดสแก หลวงพ่อชื้นวัดยานเสน หลวงปู่มีวัดมารวิชัย หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า หลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงปู่เชิญวัดโคกทอง หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระ หลวงพ่อสวัยวัดปีดาราม หลวงปู่แย้มวัดสามงาม ท่านก็ไปมาหาสู่อยู่ตลอด ทางภาคอีสานทางโคราชที่ท่านยกย่องและกราบไหว้ที่สุดก็คือหลวงปู่คงวัดตะขอ ทางสุพรรณที่ท่านพูดถึงมากก็คือหลวงปู่ดีวัดพระลูก กล่าวได้ว่าแทบทุกภาคทั้งภาคเหนือภาคใต้ออกตกท่านไปเยี่ยมเยียนพระเกจิคณาจารย์ในรุ่นที่ท่านยังทันตั้งแต่อายุน้อยๆเกือบทุกรูปทุกองค์ทั่วสารทิศของเมืองไทย หลวงพ่อช้างให้ความสนใจการสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาเป็นพิเศษ ท่านเห็นว่า ความรู้สร้างคนให้เป็นคนดีช่วยเหลือสังคมประเทศชาติได้ ท่านจึงให้ทุนปีละประมาณร้อยทุนทุกปี มอบเงินสนับสนุนโรงเรียนหลายแห่ง ส่งลูกศิษย์จบปริญญา มีอาชีพไปหลายรุ่น หลวงพ่อช้างไม่ชอบคนพาลสันดานหยาบและอบายมุข ท่านเคยบอกว่าคนคดไม่คบ เสาคดไม่เอามาทำเรือน วัตถุมงคลสร้างเหรียญรุ่นแรกขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสร้างเหรียญพรหมธาดา ตลอดจนเครื่องรางเสือ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากสายหลวงพ่อปานวัดคลองดาน หรือวัดบางเหี้ย ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ของท่านเองคือกงเฮง นอกจากนี้ยังสร้างพยัญตะกรุดลูกอมปลัดขิก ตามแนวของหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก รวมทั้งวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณทุกรุ่น วัตถุมงคลที่สร้างขึ้นแต่ละรุ่นล้วนได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง และมีประสบการณ์เล่าขานมากมาย ล่าสุดท่านมีเลทออกมา ซึ่งได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะที่แจกในวันนี้เหรียญป่าตาลไม่น่าเชื่อ ของฟรีแจกออกมา มีการซื้อรับซื้อกันทันทีในราคา สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ตอนนี้ราคาไปอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ในบางเหรียญที่รับซื้อกัน นี่บ่งบอกได้ถึงบารมีของหลวงพ่อช้างองค์นี้ครับ นะวันนี้เราให้น้ำหนัก ที่หลวงพ่อช้างหน่อยนะครับเพราะผมได้มีโอกาสไปวัดของท่านในวันนี้นะครับและได้เห็นบารมี ที่ นะเขาบอกว่าบารมีเปิดนะท่านอายุห้าสิบปีนะบารมีเปิดนะครับเปิดมากทีเดียวนะครับถ้าย้อนกลับไปนะผมนะเคยนำเสนอเรื่องราวของหลวงพ่อช้าง นำเสนอก่อนผมไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำ นะ แต่พอรู้จัก ท่านรู้จักผมก่อนผมรู้จักนะผมจะไปหาท่าน นะ ท่านเมตตาผมมากเวลาที่ได้มีโอกาสไปเจอแล้วก็เมตตาทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันนะ นี่คือนะหลวงพ่อช้างแล้วเราเห็นชัดวันนี้นะครับเงิน นะยี่สิบเอ็ดล้านที่ท่านนะหามาได้ ถ้าเป็นนะถ้าเป็นคนอื่นนะสมมุติถ้าเป็นคนอื่น ก็คงไม่ นะไม่เอาเงินมานะมาทำอย่างนี้อาจจะนะเก็บ นะครับแต่ท่านไม่เอาฮะ นะท่านมีมาเท่าไหร่ท่านใช้หมดและยังติดหนี้ด้วยท่านบอก นะติดหนี้ยังไงครับ เพราะว่าบางโรงเรียนนี่นะฮะเดี๋ยวจะบอกโรงเรียนนี้ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันแต่ว่าก็เขาระบุอยู่นะระบุอยู่มันมีเรื่องราวแบบนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ท่านฟัง ก็คือว่า มีคนไปนะไปจัดสร้างวัตถุมงคล แล้วก็ไปรับปากโรงเรียนแห่งนี้ว่าจะช่วยทำอาคารเรียนให้กับเขาจนสำเร็จ ปรากฏว่าโรงเรียนเขารื้ออาคารเก่าออก แล้วปรากฏว่า เงินที่รับปากเขาไม่สามารถจะไปให้โรงเรียนได้ เด็กก็ไม่มีอาคารเรียน หลวงพ่อช้างรู้ ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ท่านเลยหาทุน ด้วยตัวท่านเองเนี่ยมอบให้ วันนี้เห็นสดสด เงินหนึ่งล้านบาทท่านมอบให้ไปก่อนและท่านบอกที่เหลือเดี๋ยวจะหาให้ติดไว้ก่อน ซึ่งปกติมันไม่ใช่หน้าที่ของท่าน เพราะว่านะโรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้มาติดต่อกับท่านโดยตรง แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งนักสร้าง คุณไม่มีความรับผิดชอบ ความเดือดร้อนก็เคยมาตกถึงนะหลวงพ่อช้าง ที่ท่านมีจิตเมตตาอยากจะช่วยเหลือโรงเรียนต่างๆอยู่แล้ว แต่มันเป็นไฟบังคับ ที่ท่านต้องมารับตรงนี้ แต่ท่านก็รับด้วยความเต็มใจ ที่จะทำเพราะท่านบอกว่าสงสารเด็กๆตาดำๆที่นะไม่มีที่จะเรียน ไม่มีที่จะอยู่ นะท่านก็ช่วย ในการหาทุน เพื่อจะสร้างอาคารฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้สร้างที่คุณไปรับปากโรงเรียนแล้วทำไม่ได้ บาปกรรม ผมบอกให้ว่าบาปกรรม นะแล้ว นะโรงเรียน นะโชคดีมากที่มาเจอหลวงพ่อช้างนะครับ นะท่านเสียสละในการหาเงิน วันนี้เนี่ยท่านมอบหนึ่งล้านบาท ให้โรงเรียนแห่งนี้ งวดแรก ผมเห็นบรรดาครูวันนี้เนี่ยมาก็มากันไม่ได้ไม่นะไกลอ่ะก็เลยมาช้ากว่าปกตินะหลวงพ่อช้างเตรียมเงินสดๆหนึ่งล้านบาทเป็นปึกๆนะมอบให้กับคุณครูไป นะคุณครูก็นะชาวบ้านนะธรรมดาธรรมดานะคุณครูนะแบบธรรมดาธรรมดาท่านมากัน สามสี่ ท่าน นะหอบเงินล้านนะกลับไป นะเพื่อไปจ่ายค่าช่างนะไปทำให้แล้วเสร็จ ถามว่าหลวงพ่อช้างท่านเสียดายไหม ท่านไม่เสียดาย นะเพราะว่าท่านบอกว่า เงิน นะ เงิน นะครับ มันไม่ใช่ว่าจะทำให้รวยนะ รวยเงินกับรวยใจ นะ ท่านอยากจะให้มากกว่าท่านไม่อยากจะได้หรอกคำว่ารวย นะท่านอยากจะให้นั้นท่านหามาได้เท่าไหร่ท่านให้หมด ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะร้อยกว่าล้านนี่ไปหมดแล้วนะครับ นะร้อยกว่าล้านเนี่ยไปหมดแล้ว แล้วนี่ผมบอกนะต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย นะผมได้ฟังจากนะพระพระเปรมนะครับซึ่งเป็นพระเลขาก็เหนื่อยพอสมควรนะนะเหนื่อยพอสมควรเป็นพระเลขาของหลวงพ่อช้างพระเปรมมาบอกผมนะได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์พระเปรมบอกว่า นะ ปีหน้า นะหรือไปปลายปี จะเริ่มบูรณะวัดแล้วจะเริ่มบูรณะวัดแล้วนะเพราะหลังคารั่ว ฝนตกน้ำหลังคารั่ว นะ อันนี้นะลูกศิษย์ลูกหานะเตรียมช่วยกันนะครับนะถ้าวัดเนี่ย จะต้องนะจะต้องทำแล้วเนี่ยนะครับ นะต้องให้การสนับสนุนนะครับนะช่วยเหลือกันนะ เพราะว่านะท่านเอาไปทำที่อื่นนะ เอาไปช่วยที่อื่นก่อนนะฮะแต่ทีนี้พอถึงคิวของวัดแล้วเนี่ยนะแฟนนะแฟนรายการผมหรือว่าผู้ที่ศรัทธาในหลวงพ่อช้างไปช่วยกันหน่อยนะครับ